สวัสดีค่ะ มินี่สิพากันไปส่อนกุ้ง วันนี้ได้วิ่งสิไปส่อนกุ้งมาป่นมือแลง คุณยายเป็นมือขับ พากัน บรรยากาศ โอ้ยดอกคูณ เข้าสงกรานต์ดอกคูณกำลังบาน เปลี่ยนเกียร์นะคุณยาย
เออ
ยายย้วนเปลี่ยนเกียร์เป็นบ่ เบรกให้มันอยู่ได้ยาย โดดให้มันทันนะคะนิวตัน
ก็โหลดทางอยู่แล้วแหละ
ว่าสิไปทางไหนล่ะนิวตัน
ไปนี่ได้
สิว่าไล่คุ้มเขาติ เออ ต้องไปทาง โอ้ได้เต่าน้อย อุ้ย พี่นิวตันได้เต่าน้อย อืม ปาน ปลาซิวตินั่น อืมไปเข้าไป
เฮ้ยกุ้ง
ติดอะไรไป
เมื่อใดฝนตก มันต้องหา
ก็ที่ถึงเนาะไปยวันเนาะ ไปยวันจะเอาปลาขับของอยู่เตีย
เดี๋ยวนะ
คอยเอาออกเด้อ
เอา
เนาะอย่าเอาเถอะ
เดี๋ยวพ่อปนไป
ก็พอแล้วคันว่าเลี้ยงสิป่นซื่อๆน่ะเนาะ
จะตอนบ่เอ้ยพร
หือบ่บ่คันบาทต่อไปมันว่าถือดอก
มันถืออยู่ได้ละวังหัน
เราใหายแค่สามบาท
อืมแล้วหายแค่สามก็เอาแค่สามเนี่ย
ตานั้นไม่กุ้งบ่นั่นปลาซิว
ปลาซิว
หมอนเขาปน
กุ้งน้อย
กุ้งน่ะมันเลี้ยง
ลืมไป
กุ้ง
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
มันได้
จะล้ม
คันลงสอนอะไรมีแต่อยากเฮ็ดจังซั่นเด้อเนาะปัญญาเนาะจังมีแห้ง
มื้อแลงสิไปเฮ็ดกุ้งโคโยตี สิไปป่น เดี๋ยวไปเก็บผักแว่นไปกินกับป่น
นี่อยู่ได้หน่อย
นี่ป้า
เหียตาลแล้วสิได้ปลาซิว
เอาปลาซิว
นะที่โตมจากนอนเลยดู
มันไม่ใช่มุ้งขี่นะจ๊ะ โอ้เขาติด ไปใส่ ติดลงมา
มาสินะ
ปลาขาวก็เอาบ่นี่
แม่ยุ้ยประวันเกยตื้น
เอา
ปลาขาวหน่อย เอาไปหมกใส่กันก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะเอาเบิด
ว่าอืดแต่ปลาขาว
ปลาขาวหน่อย เอาปลานั่นมาปล่อยบ่นี่จะได้ปล่อยปลาบ่นี่
ไม่พอ
มันได้ถือบ่คือต่อ มันได้ถือบ่
อุ้ยปลาหมึก
ฟาดหัวลุง
เอ้พอนลงมา
บ่เขาก็ลงเลยเขา มันรวย
รถอีรถมาลง อืม
เออ เขาอ้วนแห้งสิไปบ่ได้
เก็บเอานะ เก็บกันไหมให้เขาไปกินเบิดสิ
เก็บมาตัวสิไปเก็บผักแวน มันจิคำ
บุญเหรอ ผักแว่นเดี๋ยวแบบนี้ว่าไป
บรรยากาศ ยามมื้อแลง โอ้ยเมื่อย สิเป็นเฒ่าแล้วคือย่างซ้ำนี่ก็เมื่อย สิไปเก็บผักแวนก่อนจ้าเก็บผักแวนไปกินกับไป ป่นกุ้งมื้อแลง ได้กุ้งไปป่นแล้วสิย่างไปเก็บผักแวน แต่ละ
หนวดไปล่างออก
ปลาผักแวน ยามฝนตกมันยืดน้ำคือสิงามคักแท้เนาะโอ้
อืม เบิดเมี่ยง
ยอดผักบุ้งสิ กินกับตำบักหุ่ง อาทิตย์แดดกำลังงาม
ก็กันเหลืองน้ำ
งามคัก ผักแวนเอาไปกินกับป่นกุ้งจ้ะ มื้อแลงสิไปกินป่นกุ้งเดี๋ยวมื้อแลงเข้าไปกินข้าวน้ำกันเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเดี๋ยวเชฟสิไปเฮ็ดเมนูป่นกุ้งให้กินแซ่บๆ <laughs> โอเค อาบน้ำน้องเอาไปกินมื้อแลง ได้กุ้งแล้ว ได้กุ้งไปป่น ไป
ตอนนี้มีเพื่อนสองตัว
ไปแลงไปป่น ในตันไปเล่นไปเล่นกับ กับเพื่อนไหม เล่นกับควาย
ว่าไงเพื่อนทำอะไรอ่ะ ไปตายไปจีนเด้
ยังไม่เห็นเพื่อน เพื่อน
นี่เด้อจ้าเด็กเล่งวัว
เด็กเลี้ยงงัว
เล่งวัว
เด็กเลี้ยงควาย
ราศีไม่ให้จ้ะ
งามงามมันอวบ
แม่มือน่ะเอาไปก่อนนะ
กินอยู่กินไม่เบิด วันนี้ตาน้องกูนังจะสักวัน
ฮัลโหลค่ะ หนูแชร์ location ไปในไลน์แล้วนะคะ เห็นไหม
ไม่กุจีว่าได้เลยนี่
จ้าอ่าแม่บอกว่า
อืมแมงกุจีได้กี่ตัว
แม่เขาไปเล่นน้องกู้ข่อยค่ะมันบ่ลงกับใส่
น้ำที่นี่นะ มันที่น้ำ
งัวมันย่านรถบ่
ค่าเกียร์ไขลงเด้อ จะไปใส่เกียร์ว่างเด้อ ซอยกัน
มือขับมอเตอร์ไซค์ โตไผโตมันเด้อนี่
ว่ามาเนาะแต่ที่ว่าบางแดดเลย
กลับบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวทางกลับบ้านแล้ว
เบิ่งได้เป็นหยัง
มาเก็บมะเขือไปนี่
ลาอันนั้นสุกๆอันทาย แล้วสิเป็นนักสุกที่ใส่ให้เจ้า
แล้ว
เก็บมะเขือ ไปกินกับป่นกุ้ง
เก็บไปให้ในเด้อคันเห็นอันย่ามเอาไปขายมัน มันสุกมัน
น้อยๆแท้
อันนี้น้อย
มันแซ่บบ่
อันอันรถจะอิ่มแล้วนะเพี่ย
แม่น กินแล้ว
เนี่ยมาคู่นี่ฮะ พ่อละสิ
นะ
พ่อกินละสิ
พอแล้ว
แกมันเป็นสันสันพอเห็นนิสัยนอรถ
นี่
เอาน้อยๆนะ
เรียนน้อย
อืม
เออนั่น
เข้าแล้ว
จะไม่ได้เป็นอ้วนเพราะว่าจะไปหาเนื้อสุกให้เจ้า
อืม
มันได้เป็นอย่างว่าผิดว่าท่าน
เก็บมะเขือไปกินกับป่นกุ้งจ้ะ
เออ
แต่มื้อแลงสิไปกินป่นกุ้ง
ที่ นี่เออจะเจ็บยังไง
เอาไปลวกเนาะ
โอ้สิเขาเนี่ยห้องนี่คือมันจะนอนอ้วน เออ ผงเดียว แล้วเดี๋ยว
ว่างมาจากไหน เดี๋ยวมาเก็บยอดผักซี่ไปกินกับป่นกุ้ง ซ่อมเขาเอิ้นซ่อมดอก เก็บซ่อมดอกไปกินกับป่นกุ้ง หอมหอม ฟาดคือหอมแท้
ที่ยื่นมันก็คือมาขีดว่า ที่หยิบเราไปชมกัน
แล้วพอเขาเอาไปเห็ดเครื่องเทศเป็นแบบว่าซ่อมดอกนะ เมล็ดผักชีไปเห็ดเครื่องเทศนะ
ตัดขนาดไป เฮ็ดลาดหนามืออื่นเด้อพี่น้อง ขนาดปลอดสารของยายท่องอยู่ เนี่ย ตอนเราเราปลูกนานเดียวแล้ว ตัดขายโอ้ ไปเป็นสิบยี่สิบตอแล้ว
ธรรมชาติ ธรรมชาติแม่งบ่งเจาะของแท้ ปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
แม่งบ่งเจาะเจ้พี่ต้นงามงาม
เอาเห
เก็บบักพริก บักพริกไปใส่อัน สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า
มักหอมหยังสิคนลงมีสูตรเด็ดเด้อเดี๋ยวนี้ มักแหลกอยู่ บ่ใส่บ่ได้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแต่แซ่บหลายอยู่ใส่หลายอยู่
ปลายซ้อนเดียวเอง เอาก็ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกเฮาต้ม
แบบเลียสากเลยป่ะ
มาซิมกัน
แซ่บแซ่บ
ตั้นไปวางนู่น
อ้าวใส่ข้าวฮ้อนๆแบบที่นี่ กินกับป่นกุ้ง โอ้หนึ่งข้าวฮ้อนๆกินกับป่นกุ้งแซ่บคักแบบที่นี่
ย้าย
เสร็จแล้วจ้า ได้ลวกผัก
เดินนะเอาน้อง
ลวกผัก ป่นกุ้ง
เบิ้ลละ
ทอดไข่ทอดไข่ห้อย ห้อยพี่นิวตัน สัตว์ไปครึ่งหนึ่ง ทอดเนื้อ
ทอดแฉบปากงัว
ทอดแขบปากงัว ข้าวฮ้อน
ขอบคุณครับ
ๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวแล้วจ้า
ว่ากินแล้วเหรอ
มะเขือ ก็จะมะเขือ อืม ซ่อมดอกผักซี่ อืมแซ่บ ซ่อมดอกผักซี่หอมหอม จำปน ผักแว่นเก็บมาบางแรง อ้าวผักแว่น อ๋อ แซ่บแซ่บจ้ะ เดี๋ยวจะขอโตไปกินอีกก็มาที่เนี่ย เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวสิหาแนวมาสู้กินมาสิไม่ยังกิน เดี๋ยวพักกันกินข้าวก่อน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย